ก็จะใช้วิธีการหยดค่ะ ค่อยๆหยดไปนะ แล้วคนค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำเมนูเต้าหู้ไข่ทรงเครื่องค่ะ พร้อมเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เราจะทำเต้าหู้ทรงเครื่องของเรายังไงให้อร่อย เมนูที่ใครๆหลายๆคนเคยทำแล้วอาจจะไม่ค่อยอร่อย หรือทานแล้วไม่ถูกใจ ลองมาทำวิธีแบบอุ๋ยกันดูค่ะ ขั้นตอนสำคัญเลยนะ อย่าลืมเลยว่าแป้งค่ะ ให้ใช้เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนำมาละลายน้ำก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราละลายน้ำเสร็จแล้วนะ ให้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะ นี่เลย ไม่ให้ดูจืดเกินไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะ เวลาเรานำแป้งไปใส่นะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ และไม่จืดนะ รสชาติจะคงที่ค่ะ ส่วนผักนะ ขาดไม่ได้เลยคือหอมใหญ่ เมนูนี้ถ้าเราไม่มีหอมใหญ่นะ เพราะหอมใหญ่จะเป็นตัวช่วยทำให้เมนูของเรานะ อร่อยและกลมกล่อมขึ้นค่ะ เพราะจะได้ความหวานจากหอมใหญ่ค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ เม็ดถั่วลันเตา แครอท แล้วก็ข้าวโพดค่ะ ก็เป็นข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วนะ ทานเหลือก็สามารถนำมาใส่ในเมนูอาหารของเราได้ค่ะ ลูกสาวชอบทานนะ ส่วนผักสามารถปรับเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้เลยนะคะ เต้าหู้ไข่ค่ะ หมูสับ กระเทียมสับ และขึ้นช่ายค่ะ อุ๋ยไม่รู้นะว่าปกติแล้วเวลาหั่นเต้าหู้ไข่ เพื่อนๆจะหั่นกันยังไงนะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการหั่นครึ่งค่ะ หลังจากอุ๋ยหั่นครึ่งเสร็จแล้วนะ อุ๋ยก็ใช้ใส่ที่มือค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะผ่า ให้เป็น6ชิ้นค่ะ ตั้งกระทะค่ะ และเปิดไฟ เราจะใช้ไฟแรงนะ รอให้กระทะของเราร้อนก่อนเลยค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคค่ะ การทอดเต้าหู้ไข่ของเรา โดยไม่ต้องชุบแป้งค่ะ ให้ไม่ติดกระทะแล้วไม่เละค่ะ เราต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะ แล้วเราค่อยเติม น้ำมันลงไปค่ะ ใส่เต้าหู้ลงทอดหลังจากที่น้ำมันร้อนจัดเท่านั้นนะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วค่ะยังไม่ต้องเอาตะหลิวไปคนเขานะไม่อย่างนั้นเต้าหู้เราจะเละค่ะ นี่ค่ะสังเกตดูนะ ถ้าเกิดเต้าหู้เขาเริ่มที่จะเหลืองเสียงของจุดเดือดของน้ำมันจะค่อยๆเบาลงค่ะ นี่ค่ะเมื่อเขาเริ่มเหลืองนะเราก็กลับค่ะ กลับด้านเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเหลืองทั้งสองด้านแล้วค่ะช้อนขึ้นเลย หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะเราก็เทน้ำมันออกเลยค่ะ เราก็มาใส่น้ำมันสำหรับผัดกันค่ะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กระเทียมเหลืองก่อนค่ะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เราต้องผัดหมูสับ ให้สุกประมาณ 50% ก่อนนะ เมื่อเราผัดหมูสับจนสุกได้ 50% ค่ะเราค่อยมาใส่ส่วนของผักค่ะผักไหนสุกช้าให้ใส่ผักนั้นก่อนเลยค่ะก็จะเป็นข้าวโพดนะ แครอทค่ะ หอมใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของเม็ดถั่วลันเตาค่ะหรือก็ซื้อแบบที่เขาแช่ในน้ำเกลือซึ่งสามารถทานได้เลยนะหรือก็จะใส่ทีหลังค่ะ เราต้องผัดผักของเรานะเพื่อให้เขาคลายความหวานค่ะ ประมาณสัก 50% ก่อนเราก็มาปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และน้ำตาลทรายค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผัดนะรสชาติก็ซึมเข้าสู่เนื้อหมูแล้วค่ะ เราก็มาเติมน้ำสต๊อกค่ะสำหรับใครไม่มีน้ำสต๊อกสามารถเติมน้ำเปล่าได้เลยนะเราก็จะเติมไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะมาใส่นะคะ ส่วนของ เม็ดถั่วลันเตาลงไป นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำไปแล้วนะ เราชิมรสเลยค่ะ ถ้ารสถูกใจแล้วนะ เราก็มาคนส่วนของแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะ เราอย่าใส่แป้งนะ ไปทางที่ น้ำไม่เดือดนะ เพราะถ้าเกิดเราใส่ไปแบบนั้นน่ะ แป้งก็จะขุ่นไม่ใส และที่สำคัญจะเกาะกันเป็นก้อนค่ะ ให้ค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวก็จะใช้วิธีการหยดค่ะ ค่อยๆหยดไปนะ แล้วคนค่ะ แค่นี้เองนะ ใส่แค่นิดเดียวเอง แค่นี้ค่ะ จะได้แล้วค่ะ คนแบบนี้นะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของ ขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาราดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ